คิดบวกให้มากๆ มองปัญหาให้เล็ก จะได้มีกำลังใจ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็ดับไป ในโลกนี้จึงไม่มีอะไรแน่นอน ดังนั้น จง สุขที่ได้เล่น สุขที่ชอบ สุขที่ยิ้ม สุขที่ได้รัก สุขที่ได้ให้ สุขที่ได้สบายใจ และสุขที่ได้สงบใจ ขอให้มีความสุขอย่างที่มันควรจะมี แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ความสุขจากการแสวงหาความสำเร็จ หลายคนเชื่อว่าการที่จะมีความสุขได้ต้องประสบความสำเร็จก่อน จึงทุ่มเททำงานอย่างหนัก จนลืมแสวงหาความสุขระหว่างทาง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เราสามารถแสวงหาความสุขในขณะที่กำลังก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จได้ครับ วิธีสร้างความสำเร็จและความสุขไปพร้อมๆกัน เส้นทางมุ่งไปสู่ความสุข ความสำเร็จ ข้อแรกคือ ไม่โฟกัสที่เงินเพียงอย่างเดียว จริงอยู่ว่าเงินสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของ เพื่อยกระดับสภาพความเป็นอยู่ของเราได้ แต่ว่าทุกวันนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่มุ่งไปยังเรื่องของเงินเพียงอย่างเดียวครับ จนอาจจะลืมไปว่ายังมีมุมอื่นๆของชีวิตที่เราสร้างความสุขได้โดยไม่ต้องอาศัยอำนาจของเงิน ทำให้เขาพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราจึงควรทำงานและสร้างความสุขในชีวิตไปพร้อมๆกัน คือทำงานเพื่อให้ได้เงินมา แต่ก็ลืมว่ายังมีความสำเร็จอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเงินอยู่ด้วย เช่น การเป็นผู้ให้ บางคนเลือกจะให้ความรู้แก่คนรอบข้าง บางคนเลือกที่จะเขียนหนังสือดีๆ ขึ้นมาสักเล่ม เพื่อแบ่งปัน ถ่ายทอดสิ่งที่ตนเองรู้ ส่งต่อไปยังผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นเงินเป็นทอง แต่เป็นความภาคภูมิใจและความสุขใจ สิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่ทำให้จิตใจ ชุ่มชื่นเบิกบาน ได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองครับ วิธีการแสวงหาความสุขนั้นมีมากมาย เราไม่ควรผูกเงื่อนไขความสุขไว้กับสิ่งภายนอกตัว เพราะสิ่งเหล่านั้นเราควบคุมได้ยาก แต่ให้สร้างความสุขจากการฝึกใจของเราเอง ใจที่เป็นผู้ให้มีเมตตากรุณาต่อผู้คนรอบตัว มีน้ำใจ มองโลกในแง่ดี มองคนในแง่บวก รู้จักฝึกใจให้สงบ รู้จักพอใจกับสิ่งที่ตัวมีตัวเป็น วิธีการต่อไปคือ พัฒนาเพิ่มพูนทักษะให้ตนเอง คนที่มีทักษะมากกว่าผู้อื่น ย่อมมีโอกาสแสวงหาความสำเร็จได้ง่าย เพราะฉะนั้นศาสตร์ความรู้ต่างๆ เมื่อเราศึกษาเรียนรู้แล้วนำมาผสมผสานกันจะทำให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ความรู้ทักษะต่างๆ ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ และยังเพิ่มความมั่นใจให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วย ทำให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิต เกิดความสุข เกิดจุดดี มีจุดแข็ง หรือจุดเด่นในชีวิต เพราะฉะนั้นเราจึงหยุดเฉยอยู่กับที่ไม่ได้ ต้องพัฒนาตนเองด้วยการเพิ่มพูนความรู้และศักยภาพในตนเองให้มากขึ้นเสมอครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่โลกกำลังเปลี่ยนเป็นยุค 4.0 เข้าไปสู่ระบบ Internet of Things หรือ IoT ถ้าเรามีความรู้ในสิ่งเหล่านี้ ก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ได้เข้าไปมีส่วนในการตลาดในแนวใหม่ๆ เข้าถึงผู้บริโภคแนวใหม่ที่สื่อแบบเก่าๆใช้ไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะที่เป็นประโยชน์ต่องาน ยิ่งเรามีทักษะที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทำให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ มีชีวิตที่สะดวกขึ้น ทำงานง่ายขึ้นมากเท่าไหร่ ก็จะมีคนมาใช้สิ่งที่เราสร้างสรรค์มากขึ้นเท่านั้น และนั่นจะนำความสำเร็จมาสู่ตัวเราด้วยครับ ต่อไปคือการพัฒนาความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดีให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ บางคนจดจ่ออยู่แต่กับความสำเร็จของตัวตน จนบางทีเผลอไปลดความสัมพันธ์ กับผู้อื่น ทำให้ชีวิตโดดเดี่ยวขาดความสุข เนื่องจากสัมพันธภาพที่ไม่ดีทั้งครอบครัวและผู้ร่วมงาน บางครั้งก็อาจจะสร้างศัตรูคู่แข่งในการทำงานที่เกิดจากการแข่งขันกันเพื่อความสำเร็จ หากเรามุ่งมั่นกับความสำเร็จมากเกินไป จนละเลย ผู้คนรอบตัวเราประสบความสำเร็จแล้วกลับหาคนที่จะมาใส่ใจตัวเรามาร่วมยินดีกับเราด้วยแทบไม่ได้ ชีวิตคงจะโดดเดี่ยวไม่มีความสุข ความสำเร็จที่ได้มาก็ไม่มีความหมายเท่าที่ควรครับ ท่านผู้ฟังครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของฮาร์วาร์ด ที่ใช้เวลายาวถึง 75 ปี เพื่อศึกษาดูว่าอะไรทำให้คนเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาพ การงาน และชีวิตส่วนตัว โดยการแบ่งการติดตามผลออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือเด็กนักเรียนฮาร์วาร์ด ที่อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีการศึกษาที่ดี มีฐานะครอบครัวที่ดี กับกลุ่มที่สองเป็นคนทำงานในเรือเดินทะเล ย้ายที่อาศัยอยู่ไปเรื่อยๆ ไม่มีหลักไม่มีแหล่ง ไม่มีฐานะทางการเงินทางการศึกษาด้อยกว่ากลุ่มแรก การวิจัยนี้ใช้เวลายาวนานถึง 75 ปี โดยติดตามชีวิตเด็กทั้งสองกลุ่ม จนกระทั่งพวกเขามีอายุมาก ได้บทสรุปคือ คนที่มีชีวิตดี มีสุขภาพดี มีจิตใจดี มีชีวิตที่สงบสุข มีลักษณะตรงกันอย่างหนึ่งคือ มีความสัมพันธ์กับผู้รอบข้างที่ดี โดยแสดงให้เห็นว่าความสุขในชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับฐานะทางเศรษฐกิจเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือปัจจัยอื่นๆ แต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องเดียวคือ สัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลรอบข้างครับ รู้อย่างนี้ แล้วเราควรหันกลับไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนใกล้ตัวในครอบครัวของเราครับ เพราะพวกเขามีผลต่อความสุขของเรามากที่สุดครับ สำหรับวิธีการต่อไปคือ ค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยการออกเดินทาง เพราะการออกเดินทางเป็นการพาตนเองออกจากกิจวัตรเดิมๆที่เราทำอยู่ ทำให้ความเครียดลดลง ตั้งแต่เราก้าวเท้าออกจากบ้านเลย การออกเดินทางท่องเที่ยวนั้นช่วยเพิ่มพูนสิ่งแปลกใหม่ให้แก่ชีวิต ทำให้เราได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ได้พบเห็นสถานที่ใหม่ๆ และเจอกับสิ่งต่างๆมากมายที่แตกต่างออกไป ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เปิดหูเปิดตา เปิดโลก แล้วสามารถนำไอเดียใหม่ๆ กลับมาต่อยอดในการทำงานได้อีกด้วยครับ ทำให้เรามีทั้งความสุขและประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อกลับมาแล้วเราก็จะมีพลังงานมากขึ้นโดยอัตโนมัติ เรียกว่าได้ทั้งกำลังใจและกำลังสติปัญญา นอกเหนือจากข้อที่กล่าวมา ยังมีวิธีการที่จะทำให้เราทั้งมีความสุขและความสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นไปอีก คือการได้รับความสุขจากการส่งต่อความสุขให้ผู้อื่น เริ่มต้นจากเราต้องมีความสุขก่อน เราจึงสามารถส่งต่อความสุขนั้นไปให้ผู้อื่นได้ จึงจะเป็นการการันตีได้ว่าตนเองต้องมีความสุข ไม่อย่างนั้นเราจะเป็นคนที่ให้ความสุขแก่คนรอบข้างได้อย่างไรครับ วิธีการส่งต่อความสุขทำได้หลายทาง เช่น การบำเพ็ญประโยชน์ในที่ต่างๆ ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ จัดกิจกรรมหรือช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เป็นจิตอาสาพัฒนาสังคม หรือการให้คำแนะนำ การให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน รุ่นน้องในที่ทำงานสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นการส่งต่อความสุขทั้งนั้นครับ การที่เราส่งต่อความสุขด้วยการให้จะทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีคุณค่าในตนเอง ว่าเราได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่น ยิ่งพอได้เห็นผู้รับมีความสุข ส่งรอยยิ้ม ส่งความสุขกลับมาให้เรา เราจะรู้สึกได้ถึงความอิ่มเอมภายในใจของเราเองครับ ข้อต่อไปคือ รู้จักการบริหารอารมณ์ ถ้าเราใช้สติปัญญาควบคุมอารมณ์ของตนเอง สามารถควบคุมการแสดงออกของตนเองได้ ในขณะเดียวกันก็พยายามเข้าใจในพฤติกรรมของผู้อื่น ทำให้สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมต่างๆ ได้อย่างมีความสุข เพราะว่าเราไม่แสดงออกทางอารมณ์ที่เป็นไปในทางตำหนิของผู้อื่น ในขณะเดียวกัน ถ้าผู้อื่นแสดงปฏิกิริยาทางอารมณ์ออกมา เราจะทำความเข้าใจนั้นได้เองครับ สุขหรือทุกข์ ความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นเป็นหลัก แต่ขึ้นอยู่กับความคิดภายในใจเราต่างหากครับ ว่าเราจะตีความหรือรู้สึกกับสถานการณ์นั้นๆอย่างไร แม้เงินตราและความสำเร็จจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เรามีความสุขเสมอไป เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตคนเรา นั่นคืออยู่ที่ความสงบจิตสงบใจ เรียกว่าสุขใจมากกว่าครับ ถ้าเราสามารถทำใจให้เป็นสุขได้ ความสำเร็จก็จะตามมาได้โดยง่าย ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งชาตินี้และชาติหน้า ท่านผู้ฟังครับ สุขจากการแสวงหาความสำเร็จ เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าเราควรจะมุ่งตรงไปที่ความสุข หรือมุ่งไปที่ความสำเร็จดี บางคนบอกว่ามุ่งไปที่ความสำเร็จ สำเร็จแล้วความสุขจะตามมาเอง แต่บางคนก็บอกว่าบางทีมันไม่สำเร็จสักที หวังไว้ว่าอนาคตจะรวยให้ได้ แต่ทำงานมา 20 ปี แล้วก็ไม่รวยสักที อาจจะตายก่อนที่จะมีความสุขก็ได้ ดังนั้นมุ่งไปที่ความสุขก่อนดีกว่าไหม แล้ววิธีคิดแบบใดถูกต้องกันแน่ครับ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตนเอง คนที่มุ่งไปยังความสำเร็จกล่าวว่า ถ้าไปมุ่งหมายแต่ความสุขก็จะไม่สำเร็จสักที เพราะทำงานหนักก็เหนื่อย เพราะไม่สุขก็ไม่เอางานหนัก หรือเด็กนักเรียนอ่านหนังสือค้นคว้ามากๆ เข้าก็พอ เครียดไม่สุข ขอไปเล่นเกมไปพักผ่อน เที่ยวก่อนดีกว่า มีความสุขกว่า ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จในการเรียน ไม่ประสบความสำเร็จในการงานสักที สุดท้ายก็ไม่มีความสุขอยู่ดี แล้วเราคิดว่าแนวคิดใดจะเป็นแนวคิดที่ถูกที่สุดครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า บุคคลใดไม่คำนึงถึงร้อนหนาว อดทนให้เหมือนหญ้า กระทำกิจที่ควรทำด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย บุคคลนั้นย่อมไม่เสื่อมจากสุข ไม่ว่าร้อนหรือหนาวก็สู้ ใครจะเหยียบย่ำอย่างไรก็อดทนอยู่ ได้ยังคงงอกงามเขียวขจีเหมือนหญ้าแพรก ไม่ใช่เจอใครต่อว่าก็น้อยเนื้อต่ำใจ น้ำตาร่วง เลิกล้มความตั้งใจง่ายๆ เพียงเพราะน้อยใจคำคน และเป็นสิ่งสำคัญคือกระทำกิจที่ควรทำด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย บุคคลนั้นย่อมไม่เสื่อมจากสุข เหล่านี้แสดงว่าพระองค์ให้มุ่งว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ ก็ทำให้สิ่งนั้นเต็มที่โดยไม่กลัวหนาวกลัวร้อน ไม่กลัวความกระทบกระทั่งให้เจ็บใจ แล้วเดินหน้าทำสิ่งที่ควรทำด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย บุคคลนั้นย่อมประสบความสุขและความสำเร็จ อีกบทหนึ่งครับของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มนุษย์ควรจะต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้ครบ3ประการคือ ประโยชน์ชาตินี้ได้แก่ ตั้งเนื้อตั้งตัว ตั้งฐานะให้ได้ นกตัวเล็กๆยังอุตส่าห์สร้างรังอยู่ไว้ คุมแดดคุมฝน หนูตัวเล็กๆก็ยังอุตส่าห์ขุดรูอยู่อาศัย เราเกิดมาเป็นคนทั้งที ก็ต้องเอาให้ดีให้ได้ ต้องสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว มีอาชีพการงานที่มั่นคงเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างนี้ครับ ประโยชน์ระดับที่สองคือ ประโยชน์ชาติหน้าได้แก่ สร้างบุญสร้างกุศล พอละจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ใครที่ชาตินี้ตั้งฐานะได้ ไม่สร้างบุญสร้างกุศลเลย ทำแต่บาป โกงกินเงินเขา ทุจริตเขา เอาเปรียบเบียดเบียนเขาโดยอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมาย อาศัยความรู้ที่เหนือตน ตนเองได้แต่คนอื่นเดือดร้อน อย่างนี้ผิดหลักธรรมในพระพุทธศาสนาครับ ถึงแม้จะไม่ผิดกฎหมาย แต่จะเป็นบาปติดตัว พอละโลกแล้วตกนรกเลย สุขไหม มันไม่สุข ไม่คุ้มกันครับ ถ้าจะให้สุขจริง ต้องทำประโยชน์อย่างยิ่ง ด้วยการกระทำประโยชน์ชาติหน้า ทำให้เรามั่นใจได้ว่า ตายไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์แน่นอน แต่ควรบำเพ็ญประโยชน์อย่างยิ่งได้แก่ ตั้งใจปฏิบัติธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้กิเลสในตัวเราเบาบางลง ได้เข้าใกล้หนทางพระนิพพานครับ ถ้าเราจับหลักใหญ่ๆนี้ได้ เราก็มองเห็นช่องชัดเจนว่าการแสวงหาความสุขจากความสำเร็จในการงานหรือในชีวิตของเรานั้นต้องปฏิบัติอย่างไร ที่แน่ๆคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราตามใจตนเอง คือตามใจกิเลสออกไปเที่ยวเล่นกินเหล้าเสพยา ก็บอกว่าสุขดี ความจริงเสพยาไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่เป็นความสนุกเพลิดเพลินไปชั่วขณะ แล้วออกผลเป็นความทุกข์ภายหลังครับ เพราะฉะนั้นใครจะมาอ้างว่าตนกำลังแสวงหาความสุข สุขนิยมเป็นแฮปปี้ดีกว่า นั่นมีความสุขผิดหลักแล้ว เราต้องสำรวจว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ และสิ่งที่ควรทำนั้นเป็นประโยชน์ต่ออาชีพการงาน การตั้งฐานะอย่างสุจริตชอบธรรมในชาตินี้ แล้วมีน้ำใจเอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนอื่น ช่วยงานสาธารณกุศล การสงเคราะห์โลกก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง แล้วสวดมนต์นั่งสมาธิแบ่งเวลาปฏิบัติธรรม โดยธรรมอย่างถูกหลักครับ อะไร ที่ผิดศีลธรรมแล้วเราไม่ทำ แม้ไม่ผิดกฎหมายก็ไม่ทำ มาถึงตรงนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดเป็นหลักการว่าทฤษฎีกระปุกทรายไว้ด้วยว่าถ้าเรามีก้อนหินโตเท่ากับ กำปั้นสัก 3-4 ก้อน มีก้อนกรวดขนาดเล็กเท่านิ้วโป้งสัก 30 ก้อน แล้วมีทรายอีกถุง นำมาใส่กระปุก ถ้าเรานำทรายใส่กระปุกลงไปก่อน ทรายเหล่านั้นก็จะไปกองอยู่ก้นกระปุก ถ้าเรานำก้อนกรวดขนาดนิ้วโป้งใส่ตามลงไป กรวดก็จะไปตกอยู่กองบนทราย แล้วพอเราจะนำหินก้อนใหญ่อีก 3-4 ก้อนใส่ตามลงไป ปรากฏว่าใส่ไม่ได้แล้ว มันเต็มมันล้นกระปุก แต่ถ้าเปลี่ยนลำดับใหม่ ด้วยการนำหินโตๆใส่ลงไปก่อน แล้วจึงใส่ตามลงไปด้วยก้อนกรวด กรวดก็จะลงไปแทรกตามช่องว่างของหิน พอเราเททรายลงไปอีก ทรายก็จะเข้าไปแทรกตามช่องที่ว่างที่เหลือเล็กลงจนเต็ม ดังนั้นวิธีนี้ทำให้เราสามารถนำหินก้อนโต ก้อนกรวดและทรายทั้งหมดใส่ลงไปในกระปุกได้หมดอย่างสบายครับ ท่านผู้ฟังครับ เปรียบเทียบกับชีวิตจริงของคน ถ้าเรารู้จักจัดลำดับความสำคัญ ว่างานอะไรคืองานที่สำคัญที่สุดต่อชีวิตเราสามอย่าง ดังที่ได้กล่าวมาแล้วคือสำคัญต่อประโยชน์ในชาตินี้ได้แก่ การแสวงหาความรู้ต่างๆ ฝึกพัฒนาทักษะต่างๆ ลำดับต่อมาคือสำคัญต่อประโยชน์ชาติหน้า ด้วยการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล และสำคัญต่อประโยชน์อย่างยิ่งด้วยการสวดมนต์ภาวนา พอเราเอางานสำคัญสำคัญใส่ลงไป ก่อนในชีวิตแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือน เสร็จแล้วงานที่สำคัญรองลงมา เราก็จับแทรกลงไปในช่องว่างที่ยังพอใส่ได้ ส่วนงานเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกที่ไม่ได้เป็นสาระอะไร มากเท่าไหร่ แต่เราอยากทำก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธทั้งหมด เราสามารถทำได้โดยใส่ลงไปเป็นลำดับสุดท้ายครับ หากเรา อยากจะไปดูหนังฟังเพลง หรือไปท่องเที่ยว บ้างก็ทำได้ ก็จับแทรกลงไปอีกตามช่องว่างในชีวิตที่พอมีอยู่ ทำอย่างนี้จะพบว่าเราสามารถทำประโยชน์หลักเหมือนหินก้อนโตๆได้ครบหมด แล้วงานย่อยที่เป็นประโยชน์รองลงมา ก็สามารถทำให้ได้ครบหมด ส่วนงานเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับ คนที่ยังจัดลำดับความสำคัญผิดๆ มุ่งให้ความสำเร็จ ความสำคัญกับงานเล็กๆน้อยๆก่อนตามความยากของตนเอง เลือกที่จะใส่งานที่พอใจ ลงไป อย่างเล่นเกมคอมพิวเตอร์ก่อน อ่านหนังสือ นิยาย ดูละครไปเที่ยวเล่น ปรากฏว่าเวลาที่จะทำกิจหลักๆไม่พอ ใส่ประโยชน์ในชีวิตไม่ลง เพราะมันเต็มไปหมดแล้ว การจัดลำดับความสำคัญของงาน ในชีวิตจึงสำคัญมาก อะไรสำคัญใส่ก่อน แล้วตามด้วยงานที่สำคัญรองลงมา ลดหลั่นกันไปตามลำดับครับ แล้วเราจะพบตนเองว่าเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทั้งชาตินี้ ชาติหน้า แล้วใกล้ต่อหนทางพระนิพพานด้วย รวมทั้งยังมีความสุข ความสบาย ความอิ่มใจในทุกๆวัน แม้งานหนักก็ยังยิ้มได้ตลอดเวลาครับ เรียกว่าเหนื่อยอย่างมีความสุข ทำงานหนักอย่างมีความสุข และเป็นความสุขที่แท้จริงครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่านในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ